เก็บมวนนี่เนาะ มันอยู่ได้เก็บอันนี้
อันหกปานใดก็พากันหมุนมาแล้วคันขึ้นซื้อว่าเก็บเห็ดนี่เนาะมันคัก
มันแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยคอยลูกโทรมาว่าแม่เป็นนี่ข่อยว่าไปอยู่ไสข่อยบ่กล้าบอกว่าจริง
<laughs> เป็นหยังย้านลูกว่า
เพราะว่าเขาบ่หิวเขาว่าเขาบ่อยากให้มาหา ย่าข่อยนางบ่ต้องเก็บเด้อ ไปสุรินทร์ข้างทางเขาขายเต็มอยู่แม่นคือว่าว่า ก็ซื้อสามร้อยแล้วกินจน เฮ็ดอันนั้น
ต้นบักหา
ข่อยนี่ข่อยมากแต่ข่อยบ่มาซื้อ แม่งซื้อข่อยก็โอ้ให้ข่อยซื้อข่อยบ่ซื้อเจ้าข่อยมาหาขาย
เจ้าผู้เจ้าเคยไปป่าคณะบ่
เคยไป ได้จนได้ขายพุ่นแล้ว ข่อยนี่ล่ะไปนั่งดากถุยระเบิดเล่นอยู่หั่น ฮะ เฮ็ดเฮ็ดนาแลนั่นล่ะของแสบเอามา
เอ้ย
มันน้อยก็สิ
บ่เก็บไว้หลายเนี่ย
อืมเห็นมาออกมา เพิ่นสิพาลงไปเก็บอันพุ่นลานทางรถเฮาจอดพุ่น อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเขาอีหยังที่เฮามาเก็บนี่ อันนี้มันเขาอังคารบ่จ้ะนี่
เขาอังคารค่ะแต่มันมันบ่แม่นเขาอังคาร เชื่อมโยงคุณเขาอังคารนี่คุณ เขาถูกแกนี่เขาเอิ้นมันต่อเชื่อมโยงกัน
อืม
เขาอังคารมันสิมีวัดอยู่ห่างน้ำ ข้างล่างเขาจิตเป็ดเขาทับม่วงเขาเอิ้น
อืมเขาตีนเป็ดเขาซับม่วงเพิ่นว่ามันอันออกดี แต่ว่าแสดงว่าฝนตกมื้อเช้านี่เด้นี่ โอ้เบิ่งแนวทางพี่น้องเอ้ย เฮ้อ
เก็บเห็ดหยัง
หลายเจ้
หลายดอก มาเก็บ
แตกอันนี้ออกมันออกมัน
ไปเจ็บมาเจ็บมาสิเขานี่ท้า
ตามหนทางเด้อ มาหนทาง
ตามตูดตามตูดมา
ตามตูดมาเลยค่ะตามทางมาเลย รออยู่ข้างล่างนี่แหละ ลีลีข้าวสาร
มาเที่ยวป่าเนาะเฮาก็ได้
อืม
บ่มีเวียกบ่มีงานบ่
อึดเวียก
โอ้กูเห็นฟ้าแดงๆกูว่ามันเห็ดแดง เบิดปี ฟ้าอวดน้ำ
เอาคืนงานหลายโพด จะบ่เห็น หน้าบ่ได้ไปที่มือนี่
ชมโขกชมปลาชมปลา มาเลยค่ะพี่น้องมาเที่ยวโขกเที่ยวปลาน้ำกัน อาศัยบ้านเพิ่นพามาแต่ว่ามีเห็ดบ่มีเห็ดก็บ่ได้รู้ล่ะหม้องหันว่าแต่ได้มาเห็นมาฮู้ว่า อืม อยากฮู้อยากเห็นว่าแถบนี้มันเป็นเขาอีหยังเป็นโคกแบบใดเป็นป่าแบบใดพี่น้อง อืมเป็นป่าแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้
ปานเขาเอาหินมาปูไว้เนาะคือหิน
นี่แหละนะเบิ่งเขาขวดหาเนี่ยไปแปลนค่ะ
ความจริงก็คือมันมีแต่หิน
เฮ็ดอันหน้ามุมหน้าเมาเลย
เนาะ คันพวกชุ่มหนาวมั่มมันจะออกเป็นฝูง
อืม
มันมาอู้ได้หลายอยู่ดูเขาเป็นตาเขาลงมาเป็นของ
อะไร เฮ็ดเบียร์
เฮ็ดเบียร์เด้อยาย
เออ
เออ
เออ นำทางมา
ตรงนำทางมาเลยจ้า มาเพิ่นว่าสิพาหาบ่องต่ำๆพี่
นางน้ำนำทางมา
อืม
หาเที่ย
เฮ็ดหยังจ้ะ
แต่ละนิดแต่ละหน่อย
เฮ็ดบัว
อะไร
อืม
โอ้
ที่เดือน
มาเด้อกวางเจ้า
เฮ็ดกี่เดือน
เฮ็ดกระเดียนใหญ่
ดอกงามเนาะ
เรียกว่า
ดอกงามอยู่ว่าอยู่ข้าง
โอ้ยข่อยดอกซ้ำนี่ก็เนี่ยเป็นหู
อันนี้เฮ็ดอีหยังน้อนี่เนาะอันนี้มันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดแดง
เฮ็ดแดง
อันนี้กลุ่มที่ว่าดวงตา
เห็ดแดง
กับชีวิตได้
เห็ดแดงค่ะพี่น้องดอกใหญ่ๆโอ้
ทาง ก็ดีลงไปอยู่ในคน
มาหอดสายแล้วอามามา
อุ้ยนี่ดอกหนึง
โอ้เพิ่งได้ดอกงาม
อืมเห็ดขี้กระเดียน เห็ดขี้กระเดียน
ๆเฮ็ดหยังเลี้ยงเลี้ยง
ใส่
พูดแต่เฮ็ดเหลืองนั่น เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮาหาไปนี่คือไปจังปุ่น
ข้างทางละไป
ข้างๆทาง โอ้ย ยากยากพี่น้องเห็นโคกๆคักๆ